สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ คลิปนี้วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานกันสำหรับ random นี้นะคะ เดี๋ยวขอทำคอนเทนต์นี้หรือว่าหัวข้อ random นี้กันดีกว่า มาดูกันนะคะว่าในตอนนี้นะ คู่แข่งแล้วก็คนที่ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นศัตรู ศัตรูกับคู่แข่งของคุณน่ะ รู้สึกกลัวคุณในด้านใดมากที่สุดอยากรู้ไหม อยากรู้ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline นะ บางท่านอาจจะบอกดูเพื่อความบันเทิงแล้วแต่ดุลพินิจวิจารณญาณของแต่ละท่านเลยนะคะ ถ้าคิดว่าสิ่งใดที่ตรงกับชีวิตจริงคุณ แล้วสามารถนำไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตคุณเกิดประโยชน์ได้นำไปได้เลยนะ ตามพลังงานที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ มา มาดูกัน รู้ก่อนได้เปรียบนะคะทุกคน มาดูกันสิ กลัวคุณในด้านใดคะตอนนี้ ชัดเจนเลยนะว่าคนที่เป็นคู่แข่งแล้วก็ศัตรูของคุณนะคะ ศัตรูทางการค้า อ่ะ ศัตรูแบบไม่ได้ตั้งใจ มีทุกที่ โอ้โห เอ่อ กลัวคุณในด้านใด โอ้ คุณเป็นคนที่คุณพระ อืม เดี๋ยวขอดูสิบใบเลย คุณนี่เป็นคนที่คาดเดายากนะ คืออ่านทางยากอะ่ะ บางครั้งก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนนิ่ง คนนิ่งอ่านง่ายใช่ไหมคะ แต่จริงๆคนนิ่งอ่ะอ่านยากนะ ซึ่งบุคลิกคุณอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์คุณอ่ะ ฉะนั้นถ้าให้เดาใจเดาทางคุณนะ หมายถึงศัตรูกับคู่แข่งของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเดาไม่ถูกอ่ะ คือเดาไม่ถูกอ่ะ เยอะกว่าเดาถูก ตัวตนของคุณอ่ะ คุณดูเป็นคนมีอิสระ ทุกด้านเลย ทั้งไลฟ์สไตล์ การทำงานส่วนตัว อะไรต่างๆอ่ะ คือ คือมันตามใจคุณอ่ะ อยู่ที่คุณหมด แสดงว่าคุณบริหารจัดการทุกอย่างรอบตัวได้ดีมาก พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบนะ เป็นคนโสดที่เลือกโสดแต่มีความรับผิดชอบสูงมาก ฉะนั้นถึงบอกไงว่า ถ้าให้เดาใจเดาอารมณ์คุณน่ะยาก ยากมาก ซึ่งก็มีบางครั้งถูก แต่ความ ความที่ว่าเดาถูกอ่ะ มันส่วนน้อย เปอร์เซ็นต์ส่วนน้อย ส่วนใหญ่จะเดาผิด คาดเดาอารมณ์คุณอ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป๊ะหรอก ตัวตนของคุณ ตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ สายงานหรือว่าธุรกิจที่คุณทำอ่ะ ค่อนข้างที่จะ โดดเด่น ฟิลมีคนชื่นชมคุณเยอะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ตามอ่ะ แต่มีคนเอ่ยถึงคุณอ่ะ ในทิศทางที่ดีเยอะ ฉะนั้นคนที่ออกตัวว่าเป็นคู่แข่งแล้วก็ศัตรูคุณ ก็กลัวความเด่นความเหนือที่คุณมีกว่านั่นแหละ ที่คุณมีอยู่แล้วอ่ะ กลัวมันจะยิ่งเหนือไปไกล เพราะแค่นี้คนเหล่านี้ก็ต้องเดินตามคุณอ่ะ ไม่เคยได้เดินแซงหน้าคุณสักที มีแต่ต้องเดินตามคุณ ในขณะที่คุณก็เดินไปเดินไปเดินไป ต่อให้คนพวกนี้จะขยัน ขยันเดินกว่าคุณก็ไม่เคยที่จะแซงคุณได้อะ ขาคุณมันจะก้าวยาวกว่าเนี่ย ซึ่งคุณไม่มีไพ่ดวงดีนะ แสดงว่าคุณสำเร็จได้ด้วยความสามารถด้วยฝีมือคุณล้วนๆ อันนี้ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะคะ หรือไม่งั้นที่สำคัญอ่ะ การที่คุณ เอ่อ มีบุคลิกเป็นคนที่ดู อ่านยากเนี่ย อาจจะเพราะคุณตั้งใจหรือว่าเจตนาทำให้อีกฝั่งหนึ่งสับสนก็ได้นะ เพราะคุณอาจจะรู้ว่าตัวคุณเองก็มีคนที่คิดอยากแข่งกับคุณอ่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ไม่คิดในใจก็กล้าที่จะพูดออกมาว่าอยากจะเอาชนะคุณอย่างเงี้ย ต้องเป็นคนที่อยากเด่นแล้วก็อยากเหนือกว่าคุณ แต่ต้องยอมรับว่าคุณโดดเด่นจริง เนี่ย เห็นป่ะ คุณมีความสามารถ โอ้โห โอ้โห ไพ่ ไพ่งานขึ้นสำเร็จถึงสองใบ แข่งกับคุณนี่น่าจะยากนะ มีความสามารถ แล้วเป็นคนใจแข็งด้วยนะเนี่ย เป็นคนมุ่งมั่น เป็นคนมีความมุมานะสูงมาก ความพยายาม คุณ คุณน่าจะยึดคติความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อตัวเอง โดยเฉพาะเซนส์คุณเนี่ย คุณเชื่อเซนส์คุณมากเลย ใครบอก ใครพูดอะไรคุณฟังนะ แต่ผลสรุปบทวิเคราะห์ คุณจะเอามาประมวลกับ กับชุดข้อมูลที่คุณมีด้วย คุณจะประมวลด้วย พลังงานของคุณนะคะ อืม ตอนนี้ดูชีวิตคุณก็สำเร็จแล้วนะ ประสบความสำเร็จในระดับ ในระดับที่มีคนชื่นชมอ่ะ แต่คุณยังรู้สึกว่ามันยัง ยังไม่สุดใช่ไหม คุณมองว่าคุณไปได้ไกลกว่านี้ คุณเหมือนคนที่เติบโตแล้ว เติบโตอีกอะค่ะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มันน่าจะเป็นใจของคุณที่รักความก้าวหน้าด้วย หมายถึงว่า ชอบทำให้ชีวิตเจริญขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ย่ำอยู่กับที่อะ แล้วที่สำคัญ มันน่าจะมา อ่า มันน่าจะมาจากการที่คุณมีภาระเยอะ สองอย่างบวกกันมันก็เลยทำให้คุณต้องเป็นคนที่ พลังงานเยอะ เหมือนจะทุ่มเวลาทุ่มงาน ทุ่มเวลาทั้งหมดที่มีให้กับเรื่องงานซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีเรื่องส่วนตัว ไม่ค่อยมีนะ แต่คุณเป็นคนเสน่ห์แรงนะคะ มีเสน่ห์แรงไม่พอคุณยังเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ นี่แหละ คนที่เป็นศัตรูแล้วก็คู่แข่งของคุณรู้สึกกลัวคุณ เซนส์ที่คุณมีเนี่ยแหละ มันเหมือนกับว่าคุณสามารถคาดเดา หรือว่ารู้ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นน่ะได้ก่อนเสมอ แล้วถ้าเป็นเรื่องไม่ดีคุณก็หลบเลี่ยงหลีกได้ไง มันเลยทำให้ชีวิตคุณไม่ค่อยเจอปัญหา เพราะคุณรู้ก่อน แล้วคุณก็หลบหลีกได้ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ รับมือกับมันได้ ฟิลงงเหมือนกันนะคะ ว่าคุณรอดมาได้อย่างไร คือกว่าที่คนพวกนี้จะรู้ว่าคุณเป็นคนมีสิ่งดีๆติดตัวมาเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะ ดีไม่ดีก็ถึงขั้นมาเจาะ เจาะสอบถามกับคนในครอบครัวคุณนั่นแหละ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ปกปิดอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ติดตัวคุณ แต่คนที่อยากแข่งกับคุณนะคะ ยังไงมันก็ต้องหาช่องทางอะ หาช่องทางที่คิดว่าจะเป็นช่องทางที่จะเล่นงานคุณได้ หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ทำให้ตัวเองดูเหนือ ดูเด่น ดู ดูแบบ ดูล้ำกว่าคุณอะ คือ ถามว่าแข่งกับคุณมันได้อะไร มองว่า พวกคุณน่าจะเป็นคนที่น่าจะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือเปล่า หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ เพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณแล้วตัวเองจะเด่นที่สุดอ่ะ คุณไปสังเกตเอานะ พูดได้แค่นี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้คิดแข่งกับใครเลย ซึ่งดูจากหน้าไพ่คุณค่อนข้างเป็นคน เป็นคนแบบ วางเป็นเย็นได้อะ ตัวตนของคุณนะ แบบฟิลไม่อยาก ยุ่งกับใครคุณก็ไม่ยุ่งไม่มีปฏิสัมพันธ์เลิกงานกลับบ้าน คุยแค่งานพอ แต่ถ้าคุณอยากคุยอยากสนุกคุณชวนคุยเอง คุณจะเป็นสไตล์นั้น คุณจะเป็นคนที่สามารถเข้าหาคนอื่นได้ แต่คนอื่นจะเข้าหาคุณตลอดไม่ได้ ต้องดูอารมณ์คุณก่อน ว่าตอนนี้คุณฟิลคุณประมาณไหน เข้ามาผิดจังหวะก็โดนคุณเฉ่งอันนี้ก็น่ากลัว หรือคนพวกนี้เคยโดนคุณเฉ่งมาละ โอ้โห ใช่ อันนี้น่าจะมองว่าเป็นไอ้นี่นะ อะไรดีอะ คือหมายถึงว่า คนที่เป็นคู่แข่งคุณนะคะ น่าจะมองว่าเป็นจุดอ่อนคุณ คุณมีลูกแล้วเหรอ มีหรือไม่มีไม่ใช่ประเด็นนะคะ คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณก็มีความเป็นแม่สูงนะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็ทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ได้ดี หรือต่อให้คุณเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็ทำหน้าที่แม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นทั้งพ่อและแม่ได้ดีเหมือนกัน พลังงานของคุณ คุณนี่มากับดวงเลย รู้ตัวใช่ไหม รู้ตัวว่าเป็นคนดวงดี ซึ่งคนที่คิดแข่งกับคุณ แรกๆไม่เชื่อนะว่าคุณดวงดี แต่พอ ลองลองของกับคุณแล้วนะคะ หรือว่าทดสอบคุณแล้วไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งอะ่ะ เหมือนคุณไม่ยอมปล่อยหรือว่าไม่ยอมเปิดจุดอ่อนของตัวเองออกมาให้ให้คนอื่นได้รู้เลยนะ โดยเฉพาะคนที่ชัดเจนว่าประกาศตัวเป็นศัตรูกับคุณอ่ะ คุณจะไม่ให้รู้ เหมือนคุณจะรู้ก่อนอะว่าถ้ารู้แล้วคนพวกนี้จะเอาข้อด้อยหรือว่าจุดอ่อนนั้นมาเล่นงานคุณ ฉะนั้นคุณจะปิด ปิดจุดอ่อนของตัวเองก่อน ฉลาดกว่า คุณฉลาดค่ะ ซึ่งจริงๆคนที่คิดแข่งกับคุณอะ ทำใจยอมรับไม่ได้อะ ยอมรับไม่ได้ว่าคุณฉลาดกว่า ฟังดูเหนื่อย ไม่ใช่คุณที่เหนื่อยนะ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งมา เปิดไพ่ต่อ เอ่อ อิจฉาคุณเรื่องงานไม่พอนะ ยังอิจฉาคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย คุณเหมือนคนที่ไม่ต้องไปจีบใครจริงๆค่ะ จะมีคนมาให้คุณเลือกเองอะ่ะ แล้วคุณก็ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ คุณเป็นคนที่มีประเด็นเรื่องความรักนะคะ ถ้าคุณโสดชีวิตคุณดีบอกเลยการงานการเงินดี แต่ถ้าคุณมีคู่อ่ะ มันอาจจะดีช่วงแรกอ่ะ แต่พอหมดโปร คุณจะจับได้ว่าคู่คุณอ่ะคบซ้อน เพราะดวงคุณมักจะไปดึงดูดหรือว่าไปเจอคนที่มีเจ้าของเข้าหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเจตนา มันจะมาเอง มาทำให้คุณทุกข์ ถามว่าคุณเคยทุกข์ไหมเคย คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่โดนมาทุกด้านอะทุกวันนี้คุณยังแพนิคอยู่เลยเวลานอนบางที ตื่นมากลางดึกแล้วก็หลับต่อไม่ได้อย่างเงี้ย มาหลับอีกทีก็อาจจะหัว เอ่อ เกือบเช้าไม่ใช่หัว เป็นอย่างนั้นไหมคะ ช่วงนี้แนะนำให้พักผ่อนหน่อยนะ คุณค่อนข้างใช้ทั้งสมองแล้วก็ใช้ทั้งร่างกายเยอะ ถ้าหาเวลาชาร์จแบตให้ชีวิตได้ก็ไปไปชาร์จซะ หนึ่งวันสองวันสามวันแล้วแต่คุณ คือต้องพักผ่อนจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเที่ยวครบสามวันเลยไม่มีวันพักผ่อนอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะคะ คือร่างกายต้องการการพักผ่อนค่ะ พักผ่อนแล้วจะได้ซ่อมแซม คนที่ประกาศตัวเป็นคู่แข่งกับคุณ กลัวความ ฮึกเหิมในตัวคุณ กลัวกลัวความใจสู้ที่คุณมีแบบล้นเปี่ยม กลัวสติปัญญาที่คุณมี กลัวเสน่ห์คุณด้วย แอบคิดว่า เอ๊ะ คุณทำอะไรที่ต้องปิดบังหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือคิดไปในทางลบอะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่คุณเจออย่างเงี้ย ดูจากไพ่แล้วเนี่ย คุณเจอมาจนคุณเลี่ยนละ คุณเจอมาจนคุณรู้แล้วว่าคุณต้องรับมือแล้วก็จัดการกับคนพวกนี้อย่างไร ซึ่งคุณก็ทำให้เห็นเลย ให้ผลงานมันเป็นสิ่งพิสูจน์ ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ อันนี้คือหลักการของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ดี มีความสามารถค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครถ้าไม่จำเป็น แต่คนอื่นรวมถึงคนที่แข่งกับคุณเนี่ย แน่ชัดว่าขออ่ะ แล้วไม่มีให้ด้วยใช่ไหม คุณตัวคุณเองนะคะ จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย เอ่อ ไม่ว่าคุณคิดจะทำงานหรือว่าทำอะไรก็ตามอ่ะ คุณจะมีแพลนในหัวในในในชุดความคิดของคุณว่าทำในสิ่งที่ตัวเองทำไหว ไม่ทำอะไรเกินตัว ไม่ทำอะไรเกินกำลัง เพราะคุณไม่ชอบไปขอความช่วยเหลือใคร อันนี้คือความเจ๋งแล้วก็ความโดดเด่นของคุณนะ ที่คนที่เป็นศัตรูแล้วก็คู่แข่งอ่ะ มีไม่เท่าคุณ เชื่อมั่นได้เลยว่าคนพวกนั้นคนเหล่านั้นต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ขอความช่วยเหลือจากบุคคลสามสี่ห้า ในขณะที่คุณไม่ขอไม่ขอใคร ทำด้วยตัวเองก่อน คือคุณจะประเมินตัวเอง คุณเป็นฟีลของคนที่ทำอะไรจะทำแต่พอดีตัว คุณเป็นคนไม่โลภนะคะ ไม่โลภ ไม่ทะเยอทะยานเกินตัว แต่คุณเป็นคนมีดวงนะ มีดวงโชคลาภ ถือว่าเยี่ยมค่ะ ทำมาหากินก็ดีแถมมีโชคลาภอีก พลังงานอย่างคุณถึงมีแต่คนมาให้คุณเลือกไง คุณไม่ต้องไปหาใครอ่ะ ไม่ต้องไปเจอใคร ไม่ต้องไปสนิทชิดเชื้อกับใคร ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันดี ทำงานทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่พอ เดี๋ยวความรักมันวิ่งเข้าหาคุณเอง ทุกวันนี้บางท่านนะ ความรักวิ่งเข้าหามาทางสายงานอะแต่คุณก็วางตัวดีนะคะ วางตัวดี วางตัวชัดเจนให้อีกฝ่ายรู้ว่าไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดเกินเลย เป็นแค่คนรู้จัก เป็นแค่เพื่อนพี่น้องเท่านั้น อืม ขอเปิดไพ่เลยค่ะ Page of Cup อืม ไพ่ขึ้นการเริ่มต้นอีกอะ โอ้โห ไพ่คนโสดนะ เออ มันเป็นช่วงที่ดวงคุณขาขึ้นนะคะ ในจังหวะเนี่ย ฉะนั้นคนที่คิดแข่งกับคุณนะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเดียวกัน มีความรู้สึกว่าแข่งกับคุณช่วงนี้มันเหนื่อยอะ่ะ มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดวงคุณดี จังหวะดวงดีคุณทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทอง เป็น feel ของคนที่ทำมาหากินหาเงินง่าย รายได้ดี รายได้คล่อง ฉะนั้นคนที่ชัดเจนว่าเป็นคู่แข่งกับคุณนะ รู้สึกกลัวความดวงดีที่คุณมีเนี่ยแหละ feel เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่างในขณะที่ตัวเองทำอะไรก็ขาดทุนอย่างเดียวเงี้ยต้องเริ่มใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่คุณกลับเป็นคนที่แทบจะไม่ต้องเริ่มอะไรใหม่ แค่ทำสิ่งที่ได้ลงมือทำไปแล้วให้มันเต็มที่ มันมันใช้ประโยคเนี้ยพูดพูดกับคุณได้เลยนะ feel แบบ แข่งอะไรก็แข่งได้ค่ะ แต่แข่งวาสนาแข่งบุญแข่งบารมีกันเนี่ยมันแข่งยากจริง ต้องยอมรับ คุณมากับดวง คุณเป็นคนที่ friendly นะ แต่คุณจะ friendly กับคนที่คุณรู้สึกว่าควรจะ friendly ได้ อันนี้แหละ อันนี้แหละคือความเป็นตัวตนของคุณ ฉะนั้นคนไหนที่คุณอยากคบด้วยคุณก็ดู friendly คุณก็ดู สบายๆไม่ตึงไม่หย่อนทางสายกลาง แต่ถ้าใครก็ตามที่คุณสัมผัสได้ว่าเนี่ยชัดเจนเลยว่าอยากแข่งกับคุณอ่ะ คงไม่ญาติดีกับคุณหรอก คุณก็จะห่างๆ คุณจะเป็นคน fade หรือว่าถอยออกมาเองด้วยซ้ำอ่ะ คือเป็นคนที่เลือกที่จะไม่ปะทะ ทั้งๆที่คุณอาจจะได้เปรียบ หรือว่าปะทะคุณก็ชนะคุณก็ไม่ทำ พิสูจน์กันด้วยผลงานดีกว่า พิสูจน์กันด้วยฝีมือดีกว่า มันภูมิใจกว่า อันนี้คือชุดความคิดของคุณนะคะ ดีทุกเรื่องยกเว้นความรัก ยกเว้นความรักค่ะ คุณอาจจะเบื่อก็ได้นะ ที่เห็นคนรอบข้างอ่ะ มีประเด็นเรื่องความรักแล้วสุดท้ายก็จบลงด้วยการปล่อยมือแยกย้าย พอชีวิตมันหมดโปร พอคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเห็นธาตุแท้เห็นนิสัยเห็นพฤติกรรมเห็นอะไรเนี่ย มันเริ่มเอียนใช่ไหมมันเริ่มเบื่อ มันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช่ละ ฉันอยากได้อิสระ ฉันอยากได้ชีวิตของฉันคืน บางคู่ก็จบกันสวย บางคู่ก็จบกันไม่สวย คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะโสด ทั้งๆที่ตัวคุณเองอ่ะมีคนเข้าหาเยอะ ถามว่าศัตรูคู่แข่งกลัวคุณไหมได้ด้านด้านนี้ ไม่ได้กลัวค่ะ แต่น่าจะรู้สึกอิจฉาคุณมากกว่า ที่ทำไมใครๆก็มาลุมห้อมล้อมคุณอ่ะ ใครๆก็พูดถึงคุณ ใครๆก็เอ่ยถึงคุณ ใครๆก็ออกอาการอยากจีบคุณอย่างเงี้ย เอาจริงบางครั้งนะ คนเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าความเด่นของคุณอ่ะ มันทำให้แบบว่า อะไรอะไรก็คุณอ่ะ มันก็อาจจะเกิดจากความรู้สึก เออ ทำไมถึงไม่มีเสน่ห์อย่างคุณบ้าง เพื่อที่คนอื่นจะได้พูดถึงตัวเราบ้างอย่างเงี้ย อยากเป็นคนที่ถูกคนอื่นพูดถึงอะค่ะ ฉะนั้นพูดถึงในทางที่ที่ดีหรือว่าในเรื่องของสายงานน่าจะภูมิใจกว่านะ ถ้าในเรื่องความรักเนี่ยมัน เชื่อเถอะค่ะ ยิ่งโดนโฟกัสอะยิ่งโดนจับตามองมากอะไอคนที่โดนจับตามองมันจะเกร็ง มันจะมีความรู้สึกไม่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นถ้าเลือกได้คุณก็ไม่อยากให้ใครมาโฟกัสคุณ แต่ดวงคุณมันเป็นดวงของคนเด่นนะคะ ต่อให้คุณจะหลบยังไง ต่อให้คุณจะหลีกการปะทะอย่างไร มันก็จะมีคนจ้องที่จะออกตัวว่าอยากแข่งกับคุณ คือชนะคุณมันมันสำเร็จไง มันคือที่สุดอะถ้าชนะคุณได้ไม่ว่าเรื่องอะไรนะ ถ้าชนะหรือว่าเหนือกว่าคุณได้ คนพวกนี้ภูมิใจมากบอกเลย กินได้นอนหลับแหละ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นกินก็แทบไม่ได้นอนก็แทบไม่หลับ เพราะอะไร เพราะคิดแต่ว่าจะหาวิธีเอาชนะคุณอย่างไร หาวิธีที่จะเหนือกว่าคุณด้านใดได้บ้าง ด้านงานด้านส่วนตัวอะไรที่เหนือกว่าแล้วเอามาบัฟมามาเคลมมาไซโคคุณได้เนี่ย คนพวกนี้จะทำ จะทำ เจตนามันชัดมาก คุณถึงเลือกที่จะเป็นคนปิดกั้นเก็บตัว เลือกคบเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าคบได้ คุณไม่ใช่คนที่คบทุกคนนะคะ ต่อให้คุณจะ friendly เพราะคุณมี sense เป็นเลขา เป็นเครื่องสแกน ฉะนั้นคุณจะให้ sense ประมวลผลก่อน ซึ่งถามว่ามันเป๊ะไหม มันก็ไม่เป๊ะทั้งหมดหรอก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้คุณได้ระวังตัวเอง ก็ประมาณนี้นะคะ ชัดเจนนะ กลัวในเรื่องความโชคดีที่คุณมีนะคะ กลัวในเรื่องความเป็นคนที่แบบว่าใจสู้อ่ะ สู้ยิบตาเลย กลัวในเรื่องของความที่คุณเป็นคนที่ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมาก ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะใด สถานะลูก สถานะพ่อและแม่ คุณทำได้ดีหมด ในทุกๆบทบาทที่คุณต้องเล่น คุณเหมือนนักแสดงอ่ะ ที่เล่นได้ทุกบทบาทของชีวิตอ่ะ เป็นทั้ง เอ่อ พ่อแม่ให้ลูก เป็นทั้งลูกที่ดีให้พ่อแม่ เป็นพี่เป็นน้องที่ดีให้กับพี่น้องตัวเอง ทำได้หมด ทำตามกำลัง ทำตามความสามารถที่คุณจะทำได้ คุณบริหารจัดการตัวเองได้ดีมาก คือคุณเหมือนคนที่ทำเพื่อคนอื่นเป็นหลัก ความสุขของตัวเองเอาไว้ที่หลัง ขอเห็นคนรอบข้างมีความสุขก่อน แค่นี้คุณก็ใจฟู แค่นี้คุณก็แฮปปี้ละ ซึ่งศัตรูหรือว่าคู่แข่งของคุณอาจจะไม่มี หลักการข้อนี้เลย คือตัวเองต้องเด่น ตัวเองต้องเหนือ ตัวเองต้องเลิศ ฉันต้องที่หนึ่ง ฉันต้องได้สิ่งที่คู่ควรและดีที่สุดกับฉัน มันไม่มีหรอกค่ะ อย่าหาความสมบูรณ์แบบ คนไหนคาดหวัง คนไหนไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบ คนนั้นคือคนที่อยู่ในโลกของความฝัน โลกของความจริงมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกเรื่อง อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับคนที่ทำให้เราหัวเราะและยิ้มได้ สบายใจ อยู่กับคนที่ไม่มีพลัง toxic อยู่กับคนที่สามารถอยู่กับเราได้ในวันที่เราแย่ที่สุด ถ้าคิดอยากมีคู่นะคะ มันต้องโฟกัสแบบนี้ แต่ถ้าไม่คิดอยากมีความรัก ก็ทำถูกแหละ ทำอย่างที่คุณทำตามหน้าไพ่เนี่ยถูกต้องละ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ คุณเก่งแหละ เก่งด้วยโชคดีด้วย โดดเด่นด้วย มีความสามารถด้วย ฉะนั้นพอมีคุณสมบัติสี่ข้อ มีเซนส์อีกห้าข้อ ต้องทำใจนะ ว่ายังไงคุณก็ต้องโดนอิจฉา ต่อให้คน เอ่อ ต่อให้ช่วงนี้คุณไม่มีคนมาออกตัวเป็นคู่แข่งศัตรู แต่เชื่อเถอะ อนาคตยังไงคุณก็ต้องเจอ มันเป็น มันเป็นวัฏจักรของชีวิตค่ะ บางคนเข้ามาเพื่อให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ ฉะนั้นก็ให้มองคนเหล่านี้ว่าเป็นข้อสอบแล้วกัน เข้ามาเพื่อให้คุณสอบผ่าน ซึ่งคุณก็สามารถสอบผ่านได้ เอาจริงคุณเป็นคนที่พร้อมจะผูกมิตรกับทุกคนนะ ไพ่ใบที่ยี่สิบขึ้นสวยนะคะ เนี่ย เป็นเพื่อนกันได้นะ ถ้ามาแบบบริสุทธิ์ใจ ถ้ามา ถ้าเข้าหาคุณแล้วคุณสัมผัสได้ว่า เออ ไม่มีพลังงานของ ของพลังงานด้านลบอะ เชื่อว่าคุณก็อยากจะผูกมิตร คุณไม่ใช่คนอยากจะมีศัตรูหรอก คุณเป็นคนที่ชอบความสงบ เป็นคนรักความสงบ ฉะนั้นบุคลิกอย่างคุณนะ ไม่ชอบปวดหัว โดยเฉพาะการปวดหัวจากเรื่องที่มันดูไร้สาระ หรือว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า คุณจะตัดเรื่องพวกนี้ออกไปทันที เป็นฟีลของคนที่ตัดไฟเสียแต่ต้นลม เพราะว่ามันง่ายกว่าการไปตามแก้ กันดีกว่าแก้เนี่ยแหละค่ะ มองว่าคุณน่าจะใช้กฎหรือว่าหลักของการบริหารจัดการชีวิตอะแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแหละ คนเรา มักจะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มักจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กหรือว่าด้อยในวันที่เห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาเหนือกว่าในด้านใดด้านหนึ่ง หรือบางคนอาจจะสำเร็จในหลายๆด้านอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่าตัวเองเล็กทันที พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ กลัวความโชคดีของคุณนะ ถ้าอยากรู้ไว้แล้วก็กลัวความเก่ง ซึ่งคุณเป็นคนที่เก่งมาก เก่ง โชคดี มีเสน่ห์ โดดเด่น มีเซนส์ แล้วก็ดวงของความ ความมั่งคั่งอะหรือดวงของทรัพย์สินเงินทองคุณก็มีเยอะด้วย คนเหล่านี้ก็มองจากการทำงานของคุณนั่นแหละ คงไม่รู้ถึงขั้นว่าในบัญชีคุณมีเงินเก็บกี่ล้าน กี่สิบล้านหรอก ก็ประเมินเอาจากหน้างาน ประเมินจากธุรกิจที่คุณทำ ก็คำนวณเอาคร่าวๆตัวเลขกลมๆ พอตีเป็นตัวเลขออกมาก็ต้องตกใจ คุณพระอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ ฉะนั้นให้คุณภูมิใจซะในสิ่งที่คุณมีที่ติดตัวคุณมา แล้วคุณก็เป็นคนที่มีดี มีดีแบบเยอะมาก ก็จงภูมิใจนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ขออนุญาตไม่อ่าน เอ่อ ศัตรูและคู่แข่งนะ ว่าเป็นพลังงานของคนราศีแล้วก็วันอะไร เดี๋ยวมันจะเกิดประเด็นนะคะ ให้คุณรู้แค่ว่าคนพวกนี้ คนเหล่านี้กลัวคุณในด้านใดตอนนี้ เท่านั้นก็พอ เพื่อที่จะให้คุณได้ตั้งรับ ถ้าเกิดเหตุการณ์เกินความคาดหมายขึ้น หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีคนอยากจะลองของกับคุณนะ คุณก็จะได้รู้เอาไว้เพื่อเตรียมรับมือกับคนพวกนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความโชคดี ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษานะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ